ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมีข่าวร้ายและ ข่าวดีจะมาแจ้งเริ่มจากข่าวร้ายก่อนเลยแล้วกัน ผมจะเลิกเล่นเกม Free Fire แล้ว ทำไม ก็บางทีผมเล่นแล้วหัวร้อน ก็ไม่ดีค่อยดีกับสุขภาพผมเท่าไหร่นะ ผมเป็นเด็กอยู่นะ ก็มันก็ไม่ค่อยจะดีนะ เล่น Free Fire ซึ่งถ้าคลิปนี้ยอดวิวเยอะ ผมอาจจะ กลับมาโหลดเล่นก็ได้ เพราะผมมีความเครียดเรื่อง rank ลดอยู่ Plat 2จะขึ้น Plat 3แล้ว มันยังไม่ขึ้นสักที เล่นก่อนกลางวันเล่นก่อนเย็นเล่นอะไรหมดแล้ว มันก็ยังลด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 จนผม เหลือแค่ ดาวผมเหลือแค่ Plat น้อยมาก ซึ่งมันน้อยมาก ผมเลยก็มีข่าวแจ้งมาให้ ส่วนข่าวดีนั้น ก็แย่ๆเท่ากันเลย
แนวแนว
ถ้า
เฮ้ยมีคนแฮ็กรหัสผมปะเนี่ย
ข่าวดี
ทำไม ผมเล่นไอ ตัวละครอื่นผมไม่เล่นเล่นซัลลี่น่ะ
ซึ่ง
เฮ้ย
ตรงเนี้ยผมขอผิดพลาดตรงนี้แหละ
ปกติแปลกแล้วว่ะ
ซึ่งมันไม่แฮกซึ่ง unlock อ่ะ
ของผมเล่นไอตัวละครนี้
มันเป็นเวลาใช่ปะผมเล่น unlock เสร็จ อ๋อ
ผมสุ่ม
วันเวลาแล้วมันก็เป็นเล่นคันลี่
ยังไม่ได้สุ่มเลยน่ะ
นะครับ
อยากได้ แกเงินยังไม่มี ไม่ใครสนับสนุนเลยช่องผมน่ะ
ถ้ามีสปอนเซอร์ก็เข้าหน่อยนะ ผมรีวิวให้ดีเลย
ตัวละครอาร็อกหมดแล้ว ใช้ตัวละครอื่นนะครับคนนี้
ซึ่งไอคลิปนี้ก็ข่าวร้ายเช่นกันที่ผมถ่ายหนังน่ะ ไอ้ Godzilla vs Kong ไม่มีคนกดไลค์ให้แถมจะโดนลิขสิทธิ์อีก นี่ใครกดไลค์ให้เลยนะ คลิปนี้ไอ้ Godzilla เนี่ยอุตส่าห์ไป ถ่ายมาก็เกื
เมกากอซิล
อบจะโดนลิขสิทธิ์แหละแกทาง YouTube ยังไม่เห็นผมทำเป็นแบบ ภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ผมไป spoil ในเว็บนะ ซึ่งก็เกือบแต่ผมมีเหตุผลเลยบอกเขากลับไปก็ สปอยให้ผมก็ไม่ได้ผิดหรอก ซึ่งผมหัวร้อนกับไอ้คลิปนี้นะ อันนี้คนละคลิปไอ้คลิปนี้ คลิปกลัวปัญยงเลยกลัวปัญหาที่ผมโคตรเกลียดเลย ก็1 ทุ่ม ผมตัดไฮไลท์ออกมานะ ไฮไลท์ผมเอาไฮไลท์คนนี้มาใส่ ซึ่งเป็นไฮไลท์แค่1 นาทีนะ ไฮไลท์เล่นนะครับ ซึ่งยอดวิวก็น้อยมาก ผมไม่ได้ท้อหรือว่าอะไร ผมแค่เสียใจกับคลิปที่ผมลงไป ครับ เนี่ยฝีมือผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ผมเลยลบเกมนี้ไป ผมสัญญาให้คลิปยอดที่ผมลงไปขอให้ถึง 10,000 ไลค์ผมจะกลับมาโหลด Free Fire ให้เล่นแบบเทพๆกันเลย ท่านผู้ชมโอเคป่ะ 1,000 ไลค์ก็ได้อะ500 ไลค์100 ไลค์อะไรก็ได้อะ กลับมาเล่นนะ ผมจะเล่นให้เทพๆเลย นี่คือหัวร้อน หัวร้อนมาก คลิปที่มันมีปัญหาคือคลิปนี้นะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับคุณตอนนี้คุณยินดีเข้าสู่ช่อง AR 4 4 5 4จะมาดูนาของปู่
ผมเผลอพูดหลุดออกไป
ว่าของพ่อผมที่จะเป็นอะไรโดด ไม่ใช่ มา
ซึ่งผมต้องลบคลิปนี้ให้การกระทันหัน
ลุยนามาเลย
เลย EP 4 ผมเลยต้องจัดการอีก
เตรียมรอดูคลิปได้ครับ
ซึ่งก็ต้องลบนะครับ มีคำไม่สุภาพนะ ผมไม่ต้องลบ EP 4 ก็ไม่เป็นไรหรอก
ยานจอด
คลิปป้าของกะโหลกนะ <laughs> ติด
ยานจอดไว้เดินดีกว่าง่ายกว่า จอดไว้ตรงศาลาเก่า อันนี้เป็นคนยังไงเดี๋ยวก็ตก มีอะไรจะสัมภาษณ์นะครับอันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> นั้นลุงตู่นะ ข้ามไปยังไงอ่ะ โอ้ เหมือนข้ามง่าย <laughs> ไปเอาไม้มากัน หาไม้กัน เฮ้ยจำควร จำควร จบกด ครับ จำคน ผมเนี่ย ลืมว่ามันเปียก
โอ้เกมนี้ก็มีความสุข
ตัดคลิปกัน
ฝากไปกดติดตามช่องเมาส์นินด้วยนะครับ อ่ะเกมนี้มาอะไรไม่มีสปอนเซอร์แล้วเกมแบบโฆษณาครับเด็ดคัดคัดคัดจืด นะ ให้กดติดตามกันด้วยนะ
มันมีพวกเนี่ย มันดู
ก็รอดูกันด้วยนะครับ
ไอ้พวกไก่โอ้โห
โอ้โห ต้องด่าไก่เลยเหรอ
ได้เลย
แล้วดูดิ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
แค่เราเอาตัวละครสายฟรีมาเล่นน่ะ
ที่เมาส์นินฝากไปกดติดตามดูอะไรกันด้วยนะครับ
ทำไมต้องดูถูกกันถึงขนาดนี้ด้วย
ผมแนะนำนะ
แบบนี้ต้องสั่งสอนซะแล้ว
เจอกัน บาย